นี่คือกระเป๋าที่สามารถเก็บของทั้งหมดนี้เข้าไปได้ แล้วกระเป๋ายังบางแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังกับ niid Fino เวอร์ชันห้า ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าใบนี้นะครับ นี่คือ niid Fino ห้า นะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่คือกระเป๋าที่เป็น sling bag ซึ่งที่ผมมารีวิววันนี้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ใช้กระเป๋าใบนี้หลายครั้งแล้ว เหตุผลเลยเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ตอนแรกที่ผมดูรีวิวมาใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกนู่นนี่ได้เต็มไปหมดเลยใช่ไหม แต่ว่าพอผมได้มาลองใช้จริงๆอ่ะเวลาที่ผมได้ใช้บ่อยๆเนี่ยคือเวลาที่ได้ไปออกกองหรือว่าได้ไปทำงาน คืออีกหนึ่งอาชีพที่ทำก็คือทำ production เนาะแบบเวลาที่เราไปถ่ายรีวิวบ้านรีวิวคอนโดของผมจะแบบเยอะมาก หรือบางครั้งถ้าเกิดเราต้องไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องพกกระเป๋าใบเล็กๆแบบที่ต้องการแนบตัวไว้ โดยที่ไม่ต้องการให้แบบขโมยมาขโมยเราได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยนะครับผมว่าใบเนี้ยมันเหมาะมากเลยเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าคุณลองดูนะนี่คืออุปกรณ์ที่เวลาที่ผมไปต่างประเทศหรือเวลาที่เราไปทำงานเนี่ยเราต้องหยิบพวกเนี้ยไปทั้งหมดเลย แล้วมันสามารถ fit in เข้าไปในใบนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าเหตุผลที่มันสามารถจุของได้เยอะขนาดนี้ทั้งๆที่ใบเป็น Ultra Slim แบบแบนแนบตัวแบบนี้คืออะไรนะครับมาดูกันตั้งแต่ด้านนอกเลยด้านนอกเนี่ยเราเห็นว่าผ้าเขาก็จะเป็นผ้าที่มีความเป็นเหมือนผ้าร่มนะครับทำให้มันระบายอากาศได้ดีแล้วก็มันไม่ได้หนักอะคือบางครั้งถ้าเกิดเราใส่กระเป๋าหรือใช้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนังใช่ไหมมันจะมีความหนักอยู่แต่ว่าพอเป็นผ้าแบบเนี้ยทำให้เราสามารถพกได้พับได้เวลาที่เราเดินทางต่างประเทศใช่ไหมครับเราแค่เอาใบเนี้ยใส่กระเป๋าใบใหญ่ปุ๊บแล้วก็เอาไว้แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วพอเราไปถึงที่ปุ๊บเนี่ยเราก็เอากระเป๋าใบใหญ่เราเนี่ยไปไว้ที่โรงแรมหรือว่าไว้ที่คอนโดต่างๆเราก็หยิบใบเนี้ยออกมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วถึงจะดูใบบางๆแบนๆแบบนี้แต่จุของได้เยอะมากเพราะช่องเขาเยอะมากมาเริ่มต้นดูตั้งแต่ช่องด้านนอกก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นช่องที่เขามีพวกแบบที่ใส่การ์ดไว้ให้ผมก็คิดนะว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าที่เราไปออกกองเนาะบางครั้งเราไม่อยากพกกระเป๋าตังค์ใบใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้แค่การ์ดเนี่ยหยิบแค่ใบสองใบเนี่ยใส่เข้าไปคุณสามารถใส่เข้าไปได้ได้เลยนะครับปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับข้อดีเลยของเจ้า niid ตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือว่าบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาจะมีตัวที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้คุณสามารถโจรกรรมข้อมูลได้นึกออกเปล่าคือถ้าเกิดมีโจรมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตามหนังใช่ไหมที่เขามีพวกแบบตัว gadget ต่างๆแล้วก็มาแปะไว้กับบัตรเครดิตเราแล้วก็ดูดข้อมูลไปหมดเลยตัวนี้มันจะมีตัวป้องกันตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าเขาอะออกแบบมาได้ดีมากนะครับโดยช่องนี้โดยปกติผมจะใส่เป็นพวกอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องกลัวหายเช่นอ่ะมีพวกหูฟังใช่ไหมหูฟังอ่ะต้องใส่เข้าไว้นะครับมีปากกงปากกามันก็มีที่ช่องหนีบนะครับหรือว่าจะเป็นบางครั้งผมไปทำงานใช่ไหมผมก็ต้องใช้แป้งด้วยก็ซับหน้านะครับไว้ประมาณนี้หรือเนี่ยผมว่าประมาณนี้จริงๆมันใส่ได้อีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดี ก็เลยเป็นช่องแรกที่เป็นใส่ของจิปาถะแล้วกันนะครับ ช่องแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาจะมีตัวสายตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมงงว่ามันไว้ทำอะไรแต่ว่าพอได้มาใช้จริงๆ อ๋อ เขาไว้ใส่พวกเนี่ยหนีบกุญแจรถ หนีบกุญแจบ้านอะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยบางครั้งถ้าเกิดเราต้องไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เราก็ บางทีเราก็ต้องมีกุญแจเราเล็กน้อย พวกกุญแจอาจจะไว้เปิดกระเป๋าใบใหญ่เรา หรือว่าถ้าเกิดทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ ก็เนี่ยหนีบ ของอันนี้ แล้วก็มันก็จะเด้งกลับเข้าไปปุ๊บ มันก็ ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็มีซิปปิดแบบนี้ปุ๊บ นี่นะฮะ อันนี้คือแค่ช่องแรกนะ ช่องแรกก็ว้าวแล้ว มาดูที่ช่องข้างๆกันบ้างดีกว่า ผมชอบการดีไซน์เขามากเลยนะ เพราะว่าคุณลองดูนะ เนี่ยมันจะเป็นช่องที่อยู่ข้างๆ ที่ คุณรูดซิปเปิดออกมาได้ แล้วมันก็จะเป็นช่องตะข่ายแบบนี้ ตอนแรกผมงงว่าเออไว้ทำอะไร อาจจะไว้ใส่พวกขวดน้ำอะไร ลองหยิบขวดน้ำให้ดู เนี่ยทุกคนลองดูนะ เนี่ยคุณก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ ใส่เข้าไปปุ๊บ เนี่ยเรียบร้อย ใส่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่ใส่เป็นฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าปกติคุณมีขวดน้ำคุณก็ใช้แบบนี้ แต่ผมอะไม่ค่อยได้พกขวดน้ำเท่าไหร่ ผมก็จะใส่เป็นพวกร่มเนาะ เวลาที่เราไปต่างประเทศทำงาน หรือบางครั้งเรากลัวว่าฝนมันจะตกเราก็เสียบเข้าไป ข้อดีเลยคือ พอคุณใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็รูดซิปปิดมันปุ๊บ มันก็จะมีความแน่น แล้วก็มีตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งคือฝั่งนี้นะครับ ที่เราจะคลายออกมาก็ได้ หรือว่าเราจะรูดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ มันก็จะแน่นหนาละ เห็นไหม เนี่ยดีมาก แต่ถ้าเกิดช่องนี้คุณอาจจะไม่ได้ใช้ วันนั้นก็ไม่ได้มีแดด ไม่ได้มีฝน คุณแค่รูดซิป ปิดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะดูมีความเนียนแล้วก็แนบไป กับตัวกระเป๋าของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาที่ช่องต่อมาครับ นี่ก็จะเป็นช่องที่ไว้ใส่ของที่ค่อนข้างจะใบใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนมากผมก็ใส่พวก power bank แบบนี้นะครับ ตอนที่เราไปออกกองเนาะ เราก็ต้องมีไมค์ใช่ไหมครับ ก็ติดไว้กับตัวเองได้ หรือว่าฝากทีมงานก็ได้ แต่ว่าณที่นี้จะลองให้ดูว่าถ้าเราใส่ไว้กับตัวเองเนี่ย มันจะใส่แล้วมันเหลือขนาดไหนนะครับ บางครั้งต้องมีแว่นกันแดด ผมก็ใส่เข้าไปนี่ หรืออะลองดูว่าถ้าเกิดมีกระเป๋าตังค์ด้วยยัดเข้าไปได้หรือเปล่านะฮะ พอใส่เข้าไปหมดนี่นะ ปึ๊บ เรียบเรียบร้อยอ่ะ มันก็ต้องใส่เข้าไปได้นะครับ แต่เมื่อกี้ที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดเราอาจจะไม่ได้อยากจะพกพวกกระเป๋าตังค์ใช่ไหมเราใช้บัตรเครดิตกันไปแล้วเนี่ยเราก็ บางครั้งผมต้องมีเลนส์สองตัวแล้วไปทำงานใช่ไหมครับก็ใช้ลองดูว่าใส่เลนส์อีกตัวนึงเข้าไป จริงๆเลนส์เนี่ยมันควรต้องมีตัว support นะเพราะฉะนั้นเขามีตัวอีกช่องหนึ่งไว้ตรงนี้ จริงๆมันไม่ใช่ช่องใส่เลนส์หรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันสามารถเอาไว้ใส่เลนส์ได้ตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป มันก็เป็นช่องที่ทำให้เลนส์ของเราเนี่ยมันไม่กลิ้ง แล้วก็รูดปุ๊บเรียบร้อย นี่ ยังคง แบนแนบอยู่แบบนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออตัวนี้มันจุของแล้วแบบมันค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยแต่จุดที่ตอบโจทย์มากๆอย่างหนึ่งคือผมอะเวลาที่ผมไปทำงานใช่ป่ะเวลาที่ผมทำพิธีกรหรือว่าแบบไป ออกกองเงี้ย ถ้าเกิดเราใส่โทรศัพท์ไปในกระเป๋ากางเกง ทุกคนลองดูนะ ใส่ปุ๊บเนี่ย ตอนที่เราถ่ายงานปุ๊บเนี่ย มันจะตุงๆตรงนี้ มันจะไม่สวยใช่ไหม แล้วบางครั้งอ่ะ ถ้าเกิดเราไว้ข้างหลังอย่างเงี้ย แล้วที่เรานั่งปุ๊บเนี่ย มันก็จะนั่งทับโทรศัพท์ ทำให้มันไม่ถนัดอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขามีช่องเนี้ย นี่เป็นช่องที่เราสามารถยัดโทรศัพท์เราเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ เห็นปะ เข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย แล้วมันก็เป็นแม่เหล็กปิดตรงนี้ด้วย แล้วที่เราสะพาย ผมว่ามันก็ตอบโจทย์เรามาก เพราะเวลาที่เราใช้ปุ๊บ เราแค่หยิบออกมาแค่นี้ เห็นไหม ใส่เข้าไป ปึ๊บ หรือว่าหยิบออกมา ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังคงความแบนอยู่ เห็นไหม ถ้าคุณคิดว่ามันหมดแล้วนะครับ ช่องมันยังไม่หมดนะครับ มันมีเยอะกว่านี้อีกนะ อ่ะ เราขออนุญาตหยิบของมาก่อนแล้วกัน จะได้ดูง่ายๆ เขายังมีช่องด้านหลัง ช่องด้านหลังตอนนี้ถ้าเกิดเราเอาพวกสายพวกนี้นะครับ มันปิดเอาไว้อย่างเงี้ย ทำให้เราไม่รู้เลยนะว่าด้านหลังตรงนี้มันจะมีอีกหนึ่งช่อง เหตุผลที่เขาทำแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราต้องพกของสำคัญ เช่น อาจจะเป็นพาสปอร์ตเนาะ เราก็ถ้าเกิดไว้ข้างหน้าเนี่ย เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้โดนกรีดง่ายๆหรอก แต่เพื่อความปลอดภัย เราก็ไว้ข้างหลังดีกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอเราไว้ข้างหลังปุ๊บเนี่ย มันจะมีช่องหนึ่งให้เราใส่ เราแค่เปิดออกมา เราก็ใส่พวกของสำคัญไว้ อาจจะเป็นบัตรเครดิตที่อาจจะเป็นวงเงินเยอะเนาะ ผมว่าก็ใส่ไว้ช่องนี้ได้ มันก็มีช่องเหลือเฟือเลยนะครับ ใส่อะไรได้อีกเยอะเลยอะ บางครั้งถ้าเกิดผมต้องพกพวกฮาร์ดดิสก์ไป ผมก็จะใส่ไว้ช่องนี้ เหตุผลเลยเพราะว่ามันอยู่แนบตัว มันจะไม่ไปกระแทกกับสิ่งอื่นมาก คือถ้าเกิดกระแทกบางทีก็กระแทกตัวเราใช่ไหมครับ มันก็นิ่มๆ มันก็แบบไม่ได้เสียหายอะไร เราก็รูดซิปปิดปุ๊บ เรียบร้อย นี่นะครับ ก็คือกระเป๋าที่ผมใช้งานบ่อยมากนะครับในช่วงนี้ ก็เลยอยากมาแนะนำให้กับทุกคนดูว่า เออ เนี่ยกระเป๋าใบแค่เนี้ยมันสามารถใส่ของได้หมดเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าคุณถามว่าความเจ๋งมันมีแค่นี้หรือเปล่า แค่การใส่ของไม่ใช่นะครับ ความเจ๋งของมันมีอีกหลายอย่าง อีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกผมชอบมาก ลองดูตรงนี้นะครับ นี่คือที่คล้องสายของเรา ปกติเราต้องกดใช่ไหม เราก็แบบเล็งแล้วก็หนีบเข้าไป แต่ว่านี้ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ คุณดูนะ มันแค่เอาวางไว้ แล้วมันก็แค่วางปุ๊บ มันล็อกแล้ว มันเป็น magnetic ด้วย ก็คือว่ามันเป็น ตัวแม่เหล็กนะครับ ทำให้ เฮ้ย เราจะปรับ เราจะถอดออกมาปุ๊บเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันง่ายมากนะ เราใส่กลับเข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว เป็นไง เจ๋งปะ เนี่ย สมมติว่าผมต้องรีบใช่ไหม บางทีแบบ โอ้โห ไม่อยากให้ผมเสียทรง ก็ทำงี้ ปุ๊บ ถอดออก เรียบร้อย อยากใส่เข้าไปใหม่ วาง เสร็จแล้วนะครับ ดีปะ แล้วอย่างที่บอกกันไปว่าพอเป็น Ultra Slim นะครับทำให้เขาอะต้องการทำให้กระเป๋าเนี่ยมันแนบตัวทุกคนลองดูนะ มันจะแนบตัวมากๆเลยด้วยการดีไซน์ของเขาทำให้เวลาที่เราอยากจะใส่พวกเสื้อคลุมอะไรแบบเนี้ยไปอีกชั้นหนึ่งผมว่าอันเนี้ยเหมาะกับการที่เวลาถ้าเกิดเราอยากไปเที่ยวมากเลยนะคือผมอาจจะใช้แบบเวลาไปทำงานใช่ไหมแต่ถ้าคุณซื้อเพื่อไปเที่ยวผมว่ามันก็เจ๋งมากเพราะว่าพอคุณใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยลองดูนะมันจะแทบไม่รู้เลยว่าเนี่ยมันมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่มันแนบตัวเราอยู่ตรงนี้ สมมติว่าถ้าเกิดผมลองรูดซิปไปดูปึ๊บเนี่ยมันดูไม่ออกเลยนะว่ามีกระเป๋าอีกใบหนึ่งเห็นปะมันเนียนแล้วมันก็แนบตัวมากเหมาะคำว่า Ultra Slim มากๆเลยนะครับ ก็เลยเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ลองดู จริงๆเขามีแบบฟังก์ชันอีกเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบการปรับสายให้มันยาวขึ้นสั้นลงได้เร็วๆอะไรแบบนี้คือผมมีโอกาสได้ไปลองดูรีวิวของพี่ๆหลายคนกันไปแล้วนะครับคุณก็ไปลองสามารถ search กันดูได้แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมารีวิวจากการใช้จริงๆว่าผมชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรในตัวนี้กันบ้างนะครับก็ใบนี้มันใบเดียวมันสามารถตอบโจทย์แล้วมันก็จบมากๆกันเลยนะครับก็ถ้าเกิดสนใจไปดูกันได้นะครับตอนนี้ก็มีขายที่ สี่สองห้า degree นะครับเขาเป็นคนนำเข้ามาก็มีอยู่หลากหลายสาขาก็เลยราคามาสัก สามพัน กว่าบาทผมว่าเป็นหนึ่งใบที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้แบบง่ายขึ้นเยอะคือครบจบในกระเป๋าใบเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งใส่ของใหญ่ของเล็กใส่ร่มหรือบางครั้งอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยเราไม่ได้ใส่ร่มใช่ป่ะผมเวลาไปทำงานต้องมีสเปรย์ทำผมก็เอาอันเนี้ยใส่สเปรย์แทนเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยนำมาฝากกันวันนี้นะครับมาป้ายยาถ้าเกิดใครเคยใช้กระเป๋าของ niid หรือว่าเคยซื้ออะไรของ สี่สองห้า degree กันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเรากันไว้ได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับ